สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาปั้นหน้าคนแบบนี้กันเลย เราไปดูกัน ก่อนอื่น เตรียมดินน้ำมันสีชมพูนะคะ หรือสีอะไรก็ได้ค่ะที่เด็กๆมีอยู่นะคะ ปั้นเป็นกลมๆ พอเราปั้นกลมๆเสร็จเราวางไว้ รอไว้นะคะ เราก็มาทำส่วนที่เป็นผมค่ะนะคะ ก็เตรียมสีดำหรือสีอะไรก็ได้ที่เด็กๆมีอยู่นะคะ จะเปื้อนก็ไม่เป็นไรนะคะ เราทำผมส่วนข้างหน้าก่อนนะคะ เตรียมดินประมาณนี้นะ นวดเสร็จเรียบร้อยปั้นกลมๆ ปั้นเป็นแท่งนะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นแผ่นทำเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ บางนิดนึงนะ อย่าหนานะ ถ้าหนาแล้วไม่สวยนะคะ แล้วเราก็มาลองทาบดู แค่นี้นะคะ ผมด้านหน้านะ หาอะไรมาตัดกรรไกรก็ได้ค่ะ ตัดอย่างนี้นะคะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยก็มาลองดู โอเค ได้ผมส่วนนี้แล้วนะคะ นี่นะ อันนี้ก็ทำข้างหน้า อย่างนี้นะคะ ได้แล้วนะ ผมด้านหน้า ทำผมด้านหลัง บีบให้แบนเป็นแผ่นนะคะ เอามาติดปลายข้างหลัง นี่ได้ผมแล้วนะคะ หาไม้จิ้มฟันหรือหาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆตัวนะคะ เอามาทำเส้นผมดูนะ วาดเส้นผมใส่เข้าไป เอาไม้จิ้มฟันก็ได้ ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ วาดไปนะคะ วาดเส้นผมจนเสร็จแล้วนะ วางเอาไว้ ไปทำลูกตากัน เอาสีขาวมา แบ่งสองก้อนเท่าๆกัน จะทำตาโตตาใหญ่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ได้ดินสีขาวมาแบ่งสองก้อน แบ่งสองก้อนสองชิ้นให้เท่าๆกันนะคะ ปั้นกลมๆ นี่นะ แล้วก็บีบแบนๆ บีบนิดๆ ไม่ต้องแบนมาก วัดให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็เอาสีดำมาทำตาดำ เตรียมสองก้อนเท่าๆกัน ปั้นกลมๆ ปั้นกลมๆ ใส่ตาดำ วางลงไป นี่ นะ กะประมาณนี้ ติดตาดำลงไป ติดตา เอาตามาติด ทำคิ้วให้มัน เอาสีดำมา แล้วก็คลึงเป็นเส้น แบ่งสองส่วนเท่าๆกัน ปึ๊บ นี่ เอาไปติด บนเหนือตา ได้คิ้วแล้ว ใส่จมูกหน่อย สีที่เข้มขึ้นมานิดนึง จมูกจะปั้นกลมๆก็ได้นะคะ หรือจะปั้นเป็นหยดน้ำก็ได้ จมูกโตๆ ใครจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ นี่ได้จมูกแล้ว ต่อไปเอาปากสีส้มแล้วกัน เรามาทำปากด้วยสีส้มเป็นปากยิ้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าคนง่ายๆนะคะ นี่หน้าคนค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ใครจะเติมแต่งอย่างอื่นเข้าไปก็ได้นะคะ เช่น อยากจะเติมแต่งส่วนหัวให้มี ผมจุก สมมติ นะ เอาปั้นเป็นครึ่งวงกลม แปะเข้าไป ตึ้ง อย่างนี้ก็ได้นะคะ ใครจะเติม อ้าว ให้มี สายคาด หัวจุก ปั้นเป็นเส้นมา คล้องไป นี่จะเติมอะไรก็เติมได้เลยค่ะ ตามจินตนาการนะคะ วันนี้ก็ ขอจบ การปั้นหน้าคนแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ